เบื่อจังเลยค่ะท่านผู้ชมไม่มีอะไรทำเลย เห็นเขารีวิวของก็อยากรีวิว รีวิวกันดีกว่าค่ะ ของเพิ่งซื้อเมื่อวานนะคะ จากร้าน Moshi Moshi ค่ะ งั้นเรามาแกะดูกันเลยค่ะ อุ้ยเละ มีอะไรไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาของอันนี้เป็นต้นไม้สองต้นเลยมีแค่สองต้นนะคะ โอเค อันนี้เป็นป้าย ป้ายรถน้ำมัน ป้ายน้ำมันค่ะ นี่เป็นต้นเป็น ที่เติมน้ำมันค่ะ แล้วก็ มีรถหลายคันเลยค่ะ มีรถธรรมดาแบบนี้ทั้งหมดหกคันนะคะ มีหกคันแล้วก็บวก เฮลิคอปเตอร์แล้วก็มีเครื่องบินด้วยค่ะ รถบัสค่ะ รวมทั้งหมดมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งสองสาม เก้า เก้าคัน ค่ะเก้าคันแล้วก็มามาดูป้ายกัน อันนี้เป็นกลวย นะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นป้ายนะคะแล้วก็เป็นป้าย จราจรเป็นไฟแดง แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ค่ะ แล้วก็เป็นป้ายอะไรไม่รู้ค่ะเราจะเดี๋ยวเราปิด iPad กัน เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เอ๊ะแต่เราเล่นคนเดียวไม่ได้หรอ จำน้องที่รีวิวคลิปที่แล้วไม่ได้ไหมคะที่รีวิวอันเนี้ยค่ะเราจะเอามาเล่นรวมงั้นเดี๋ยวให้น้องมาเล่นด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนะคะน้องเคยรีวิว นี้ค่ะ ตั้งแต่คลิป ตั้งแต่คลิปเมื่อกี้แล้วค่ะ
คลิปที่แล้ว
คือตอนนี้ ตอนนี้เราก็เอานี้มารวมกับพี่บ้าง โอเคไหมคะค่ะน่ะงั้นแกะของน้องเลยโอเค
ค่ะเราจะเอาออกมาเล่นรวมกันนะคะ
แต่ว่าป้ายพวกนี้ไม่เอานะคะ อันนี้เป็นฉากก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะคะงั้นเราแกะดีกว่านะคะพี่ นี่ค่ะสวยนะคะ สวย
ครั้งที่แล้วน้องเขาหน้า น้องเขา รีวิวไปแล้วท่านผู้ชมคงรู้แล้วนะคะ
ใช่ นี่มันมันมันเล่นได้เลยค่ะที่เรา
อันนี้มันหนักมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่อันนี้ไม่ต้องจรวด ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ
จำได้ไหมคะที่คลิปที่แล้วน้องรีวิว
ค่ะ นี่นะคะ ดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียม
อันนี้สวยมากเลยท่านผู้ชม
ดูฉากข้างหลังของหนูสิคะท่านผู้ชม
อันนี้คือฉากหลัง
เนาะ ฉากหลังของหนูค่ะ
เป็นเครื่องบินบือนี่ค่ะ เป็นเครื่องบิน
ของหนูนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะก็จะลอยไปตามโอกาส
ค่ะ เครื่องบินมันอันนี้ได้เป็นเลื่อนเองได้ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีไหมค่ะ เอ๊ะ เราแนะนำก่อนเนาะว่าอันนี้ใช้งานอะไร อันนี้ค่ะ คลิปที่แล้วน้องลืมบอกนะคะ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์หมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นดาวเทียมนะคะ
เป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็จะหันตามตามแสง
ใช่ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็น เอาไว้ขี่ไปนะคะ
มา มาดูแนะนำของพี่บ้างค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วน้องแนะนำของน้องไปแล้ว
นี่ของน้อง
เฮลิคอปเตอร์มันก็จะมีสองนะคะรถบัสค่ะ
ของน้องมีสิบชิ้นเนี่ย
งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีไหมค่ะ เพราะว่าทุกคนคงเห็นทั่วไปเวลาเราขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วเนาะ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลย
ห้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า
อ่า เดี๋ยวเราจะบอก อันนี้นะคะที่เป็นชุดเครื่องบิน
หล่อแล้วค่ะ
ชุดเครื่องบินมีสองร้อยบาท จากร้าน Moshi Moshi มีของน่ารักเยอะมากท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะคะ ที่เชียง
ค่ะ
อยู่เชียงใหม่เมย่าเชียงใหม่
อันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบบาท
แพงนิดนึงเนาะ
ก็ไม่แพงนะ ถูกกว่าพี่อีกของพี่สองร้อย
นี่ หนึ่งร้อยสิบบาทดอลลาร์ อ่ะงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
ค่ะเล่นกัน เดี๋ยวเราขอจัดก่อนนะ
อย่างแรกเราต้องจัดอะไรก่อนคะพี่ขา
จัดรถค่ะ
ค่ะ จอดไว้นี่นะคะพี่
ค่ะ
แล้วคนล่ะคะจะเอาไว้ไหนคะตัวนี้ค่ะ
คนเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่
คนไม่ต้องสุดท้ายใช่ไหมคะ
อุ้ยทำไมมันยุบแบบเนี้ย เออได้ละ
อะไรคะ อ๋อ
มันยุบเข้าไป
อ๋อค่ะพี่ แล้ว
เรามาจัดรถกัน
ฮะ ขยับใช่ไหม ขยับไม่ออก ค่ะตอนนี้นะคะ
เราจะจัดของกันเลย เริ่ม
อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็เหมือน ใช่ไหม แล้วก็ก็จะมีตรงนี้
อันนี้เป็นที่จอดพิเศษนะคะ
เออ ค่ะ
อันนี้เป็นรถนะคะ
ที่จอดพิเศษ
เป็นรถที่รับส่งบริการฟรีก็เป็นที่จอดพิเศษเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อุ้ยตกของ
อืมนี่เลยค่ะ ต้ม
อันนี้เราจะจอดกับส่วนรวมเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะสองคันนี้ก็อยากจอดส่วนรวมก็เลยจอดส่วนรวมไปก่อนนะคะ ก่อนส่วนดาวเทียมนะคะเราจะไว้ข้างหน้า
เราจะขยับ
ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเราจะจัดป้ายก่อน เพื่อที่เราจะได้เห็นเครื่องบินนะคะ
แล้วจรวดล่ะคะไว้ไหนคะ
โอ้ มาจับของพี่ก่อนเถอะ
งั้นหนูขอไปฝั่งพี่ก่อนได้ไหมคะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันฝั่งนี้นะคะ
ส่วนสองคันนี้นะคะค่ะ
ค่ะเดี๋ยว อันนี้เราจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ
ขอไปฝั่งพี่ได้ไหมคะ
เห็นไหม อันนี้เป็น
แป๊บนึงนะคะ
ไปบอกค่ะ
เห็นไหมพ่อ พ่อตรงนี้เห็นไหม
อันนี้คือทางเข้ามานะคะ
นี่นะคะเราก็จะวางจรวดไว้ที่พิเศษของมันอยู่แล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น ไม่ใช่ไม่เห็นอะ
ค่ะงั้น
อุ้ยอุ้ย
เราจอดไว้นี่ก็แล้วกันเนาะ
โอ้ โอ้โอ้
จอดไว้นี่
เราไม่ใส่ต้นไม้แล้วกันเพราะว่ามันล้ม
จะได้ดี ค่ะเดี๋ยวนะคะมันยากมากเลยในการ ช้างเปลี่ยน
ค่ะเสร็จแล้วแล้วก็ติดป้ายทุกอย่างเลย
อ่ะได้แล้วค่ะต่อไปนะคะ ก็เป็นการนู่นค่ะพี่ขาไปพักพี่ พี่ขาขอไปแป๊บนึงนะคะ พี่แป๊บนึง
เราห้ามสูบบุหรี่นะ
ค่ะที่นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน ขอยิ้มลงไป มันเขี่ยวมาไม่ได้ค่ะ
อืมแต่
สองคนนี้ฝันว่าอยากเป็นนักอวกาศ
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นป้ายหยุด stop นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ไหนดีคะ เอาไว้ไหนดีคะ เราเอาไว้หยุด
ถูกพ่อ
stop ไว้ไหนดีคะ เอาป้ายหยุด stop ไว้ไหนดีคะ ดูสิคะ
stop stop ก็ไว้ตรงนี้จะได้ไม่มีใครดู
จะดีเหรอคะพี่ว่าเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ดูมันช่วยกันอะ
ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็รู้สึกว่ามันจะเบียดกันหน่อยน้องก็เลยคิดว่า จะ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ค่ะอย่างเช่นตึ๊บเอามาจอดไว้กับที่ส่วนรวม
ห้ามสูบบุหรี่
นี่จอดตรงกลาง
ห้ามสูบบุหรี่
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
อะไร
ค่ะเดี๋ยวเราจะขอจบคลิปที่หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
มาต่อกันตอนที่สองค่ะ
ค่ะ